สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Honda กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเกมจะพาไปดูเจ้า Honda City Hatchback สีขาวมุกคันด้านหลังเลยคันนั้นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น SV Hatchback นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวสีขาวมุกเพิ่ม หมื่น บาทนะครับเป็น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเกมจะพาไปดูรอบคันนะครับก่อนที่จะพาไปดูรอบคันของ Honda City ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันก่อนนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับถ้าใครเลือกเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับผมดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ สี่สิบแปด งวดนะครับผมอ่ะดอกเบี้ยจะถูกสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับผมถ้าใครชำระงวดแรกนะครับพร้อมเงินดาวน์นะฮะก็ดอกเบี้ยจะลดไปหนึ่งสตางค์นะครับเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมส่วนใครที่ใช้เป็นแคมเปญดาวน์ต่ำนะครับผมตัวนี้นะครับเตรียมจัดแคมเปญขึ้นดาวน์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับดาวน์น้อยๆผ่อนน้อยๆนะครับผมก็จัดให้ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยมา อ่าและนี่ก็คือ Honda City Hatchback ตัวสีขาวนะครับผมเป็นรุ่น SV นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเกมจะพาไปรีวิวรอบๆคันกันให้ดูนะฮะ อ่าด้านหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับฮาโลเจนนะครับผมแล้วก็ไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับเป็นสีขาว แอล อี ดี นะครับ ตัว SV จะยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกจะอยู่ในรุ่น อาร์ เอส นะครับผมล้อจะเป็นล้อ two-tone ขอบสิบห้านะครับ อ่า ระบบเบรกจะเป็นหน้าดิสหลังหน้าดิสหลังดำนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับ keyless นะครับสามารถ ใช้กุญแจอัจฉริยะของเรานะครับเปิดประตูรถได้เลยนะครับถ้ามีกุญแจติดที่ตัวนะครับผมนี่เป็น Eco Sticker นะครับผมประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตร ตามเอ่อ ตาม Eco Sticker ของรัฐบาลเลยนะครับ นี่เลยมาพร้อมกับครีบฉลามด้านบนด้วยนะครับผม นี่นะฮะรุ่น SV Hatchback นะครับมาพร้อมไฟทับทิมด้านหลังนะครับไฟไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับรูปทรงสปอร์ตนะครับทำให้รถดูหรูมากๆเลยนะครับผม VTEC Turbo นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับคันนี้แรงมากๆเลยแรงสุดในคลาสแล้วนะครับผมใครที่สนใจ Honda City ทักมาได้เลยนะครับผมสอบถามได้ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูประตูหลังกันก่อนนะครับผมนี่เลยด้านหลัง เบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็พับเก็บได้นะครับดึงเบาะขึ้นได้พับเบาะลงได้นะครับอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับสำหรับตัว Honda City นะครับเป็นเบาะหนังด้วยนะครับรุ่นนี้นะฮะรุ่น SV นะครับผมเดี๋ยวเราดู ที่นั่ง อ่ามุมคนขับกันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเกมลองนั่งนะครับนี่เลยพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็น cruise control นะครับซึ่งอยู่ในตัว อาร์ เอส นะถ้าใครอยากได้ก็ขยับไปเป็น อาร์ เอส นะครับผม นะฮะ หน้าปัดจะเป็นสีขาวนะครับตอนกลางคืนก็จะมีความหรูหราสวยงามนะครับ นี่หน้าจอนะครับ ครบครันเลยภายในตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัวซีดานก็คือ จะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับผมถ้าเป็นซีดานก็จะเป็นสี อ่า two-tone นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda City นะฮะนี่เลยมาพร้อมกับพับกระจก ปรับกระจกไฟฟ้านะครับผม โอเค นะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับให้ดูนะครับใครที่สนใจ Honda City ก็ทักเกมมาได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ Honda City นะครับผมมาเรามาย้ำโปรกันอีกทีนะครับออกรถอยู่ที่ ห้าพันเจ็ด ห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเก้า เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับผมแปดสิบสี่งวดก็ได้คันนี้ไปขับเลยนะครับผมใช้เงินแค่นี้ออกรถเท่านี้ผ่อนเท่านี้นะครับจบเลยนะครับหรือว่าเราจะรับเป็นดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า พร้อมชำระงวดแรกก็ได้นะครับผมวันนี้เกมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีรถ Honda City รุ่นไหนนะครับจะมารีวิวฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย